นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ เจริญสุขเจริญพร ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ผู้ที่ เข้าเน็ตเล่นเฟซเล่นไลน์ เข้าดู YouTube ฟังธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้ช่วงบ่าย ฝนได้ตกลงมา ทำให้ชุ่มเย็น ตั้งแต่ปีใหม่มา ฝนเพิ่งจะตกวันนี้ มากพอควร แต่กรมอุตุเขาประกาศว่า จะมีฝนตก 40% ฝนที่ตกลงมา ดูเกิน 40% เพราะมืดฟ้ามัวดิน เริ่มตกแต่ยังไม่เที่ยง มาจนถึง เกือบจะ 16 นาฬิกา ดังนั้นสิ่งที่ประกาศ ก็อาจจะไม่ค่อยตรงเท่าที่ควร บางครั้งประกาศ 100% แต่มิได้ตก บางครั้งประกาศ 40% ฝนตก เพราะดินฟ้าอากาศก็คำนวณไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ ที่มิค่อยตรง มรสุมเมื่อเกิดขึ้น โดยใช้เวลา ไม่นานทำให้ฝนตก ดังนั้นในโลกทุกวันนี้ เอาแน่เอานอนอะไรไม่ค่อยได้ ก็เหมือนกับสังขารร่างกายของบุคคล อยู่ดีๆ ก็เจ็บป่วยลงในทันทีทันใด บางครั้งหายบางครั้งก็ตาย โดยที่มิรู้สาเหตุ เกิดจากอะไร บางคนรู้สาเหตุ ว่าได้รับประทานอะไรเข้าไป สังขารร่างกายจึงให้โทษ เห็นอยู่ประจำเกี่ยวกับความเจ็บป่วย หน้านี้ร้อนกระทบเย็น บางครั้งเกิดจากการเป็นหวัดเป็นไอ เมื่อได้รับน้ำฝน โดยที่รู้ว่าน้ำฝนนั้น มันเจือปนกับสิ่งเป็นพิษ จากโรงงาน ที่มาหล่นใส่ให้ได้เจ็บป่วย ส่วนมากน้ำฝน ที่หล่นมา ใหม่ๆ เมื่อมาถูกต้องกายก็ทำให้เจ็บป่วยได้เหมือนกัน เพราะน้ำเย็นมากระทบร่างกาย เราก็อาจจะช็อกไปได้เหมือนกันหรือน็อกไปเลย อันนี้ก็ให้ระวังเกี่ยวกับฝนฟ้าอากาศ ในช่วงร้อนกระทบเย็น เพราะความร้อนสัมผัสมาจนเคยชิน อยู่ๆก็เกิดมรสุม ทำให้ฝนตก ก็จะกระทบกับร่างกาย ทำให้ไม่สบายได้ คนที่มีแรงต้านทาน เกี่ยวกับ ร้อนกระทบเย็น ก็จะไม่เป็นอะไร แต่คนที่ ต้านทานไม่ค่อยได้ ก็จะเป็นหวัดเป็นไอ ไปหายาหรือไปหาหมอ เมื่อเข้าฤดูฝน ผู้ที่เป็นชาวไร่ชาวนา ก็อาจจะมีภูมิต้านทาน เพราะทุกปีก็ตากฟ้าตากฝนตากลม ทำมาหากินเรื่องพืชไร่พืชนา พูดง่ายๆคือเป็นผู้ที่กระดูกแข็ง แม้จะโดนแดดโดนฝนโดนลม ก็สามารถที่จะมีภูมิต้านทานได้ เห็นที่อยู่ใกล้ชายแดน ฝั่งกัมพูชากับไทย ลูกเด็กเล็กแดง ชาวกัมพูชา เมื่อฝนฟ้าคะนอง จะวิ่งเล่นกันไม่เห็นจะเจ็บจะไข้จะป่วยอะไร อันนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ที่แข็งแรงปรับสภาพ กับอากาศได้ทันท่วงที ไม่เหมือนกับผู้ที่อยู่ ในร่มในเงา เป็นพ่อค้าประชาชน ไม่เคยตากแดดตากลม ก็จะเป็นหวัดเป็นไอ ในฤดูฝนได้ ช่วงนี้ฝนฟ้า ไม่ได้ตกลงมา ก็อาจจะบ่นว่าตั้งแต่ปีใหม่มา ฝนฟ้าไม่เคยตกแรงสักที ก็จะนิมนต์พระไปเจริญพระพุทธมนต์กลางบ้าน บางครั้งก็นิมนต์สวดคาถาปลาช่อน เช่นเอาปลาช่อน มาขังไว้ในหลุม แล้วเอาน้ำใส่พอประมาณ คนโบราณเขาจะนิมนต์พระมาสวดคาถาปลาช่อน สมัยก่อนครูบาอาจารย์ก็พากันทำ สวดคาถาปลาช่อนให้บรรดาญาติโยมเป็นกำลังใจ ในการเพาะปลูกข้าว หรือปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารตามไร่ตามนา เป็นขวัญกำลังใจ ให้บรรดาญาติโยมได้ทำบุญทำกุศล ให้ฝนภายในใจของญาติโยมได้มีความตกชุ่มเย็น จึงได้นิมนต์พระสวดคาถาปลาช่อน สมัยก่อน ฝนฟ้าไม่ตกเมื่อถึงเดือนหก ญาติโยมจะนิมนต์ พระในวัดจะมี กี่รูป ในสำนักเรียน ก็มีมากหน่อย ลูกเณรลูกพระ ก็เป็น60-70 องค์ แล้วทำพิธีมาสวด เช่นทางสามแพร่งบ้าง กลางถนนบ้าง โดยที่มิได้มีโต๊ะมีเตียง มีแต่ผ้าหรือเสื่อปูให้นั่งเท่านั้น ก็พากันสวด แต่ที่รู้สมัยนั้น เมื่อสวดเสร็จ ฝนก็ตกลงไปจนถึงเช้า ก็ไปนั่งฉันในที่สวดไม่ได้ ญาติโยมก็ต้องเอาอาหารหวานข้าวมาฉันยังวัด ก็เคยเจอมาเรื่องสวดคาถาปลาช่อน สงสัยจะบังเอิญก็ได้ เพราะฝนจะต้อง มาในเดือนพฤษภา ในระหว่างที่6 ค่ำหรือ9 ค่ำเดือน6หรือกลางเดือนพฤษภาของทุกปี แต่ก็มีญาติโยม ที่พากันทำบุญตักบาตร ก็คงไม่ค่อยจะรู้เหมือนคนสมัยนี้ แต่ดูถ้าไม่ได้ทำ เหมือนว่าจะตกกระปิดกระปลอย โดยที่มิได้ลงแรง แต่เมื่อทำกันทุกบ้านทุกตำบลทุกอำเภอ ในชนบท ฝนก็จะตกลงมา คล้ายว่าได้เซ่นสรวงเทวดา ก็ประทานน้ำฝนลงมาให้ชาวไร่ชาวนา อันนี้ถ้าพูดไปก็แปลกพอสมควร แต่ความแปลกคนสมัยก่อนกับคนเดี๋ยวนี้ก็ต่างกัน เรื่องความคิดของคนแต่ละยุค คนยุคก่อนถือว่าแปลก แล้วเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คนสมัยนี้ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา เมื่อถึงเดือนพฤษภาน้ำฝนน้ำฟ้า จะหวนกลับมาไปทางทิศตะวันออก แล้วไอระเหยของฝนก็จะเดินไหลไปทางทิศตะวันออก เมื่อก้อนเมฆเกาะกลมกันหนักพอได้ที่จะลงเม็ด ให้บรรดาผู้ที่ทำไร่ไถนานั้น ได้หว่านพืชพันธุ์ธัญญาหารเพื่อเอาไว้รับประทานต่อไปในวันข้างหน้า คนสมัยนี้จะคิดอย่างนี้ เมื่อปลายปี ฝนก็จะกลับมาทางทิศตะวันตก ก็หมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้ เพราะสมัยนี้มีดาวเทียม ที่จับเมฆหมอกของโลก ที่ลอยอยู่บนชั้นอากาศ เขาก็คำนวณได้ว่า สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพราะอะไร เขาหาวิธีมาสั่งสอนคนยุคใหม่ คนยุคใหม่ก็เชื่อวิทยาศาสตร์ แต่คนโบราณเขาเชื่อเทวดา โดยที่เขานับถือเทวดาผีสาง ที่มาทำให้เขาได้ประสบผลสำเร็จเรื่องอ้อนวอนแล้วได้ประสบผลสำเร็จในการที่อ้อนวอนขอร้องนั้น แต่สมัยนี้คงจะยากสักหน่อย เพราะว่าคนเห็นแก่ตัว ก็ไม่ค่อยจะเกิดผลประโยชน์เท่าที่ควร ในเรื่องการอ้อนวอนปากเปล่า แต่ถ้ามีสิ่งอย่างอื่นมาเซ่นสรวง ไม่ว่าจะหัวหมู ของอะไรต่างๆ ที่ซื้อมาบนบานศาลกล่าว อันนั่นเขาก็มีความเชื่อไปอีกรูปแบบหนึ่ง แต่ความเชื่อในรูปแบบนี้ก็จะเห็นแก่ตัวกันสักหน่อย คือหวังว่าเมื่อเราไหว้เจ้าไหว้ผีไหว้สางไปแล้ว ก็จะได้รับประทานกัน หรือบางครั้งเห็นแก่ตัว มีการล้มหมูล้มวัวล้มควาย เพื่อเอาเลือดเอาเนื้อมารับประทานกัน อันนั้นก็มีอยู่เหมือนกัน บางครั้งอยากจะกินเขา ก็อ้างว่าเจ้าพ่อนั่นเจ้าแม่นี่อยากจะกินเนื้อกินหมูกินวัวกินควาย มาเข้าฝันผู้ที่คนที่ นับถือในหมู่บ้านนั้นๆ ในเมื่อบุคคลในหมู่บ้านนั้นๆ พูดอะไรเขาก็เชื่อ แต่ถ้าบุคคลคนนั้นเป็นคนที่มีศีลมีธรรม มันก็เกิดประโยชน์ต่อชุมชนนั่นต่อตำบลนั่นเหมือนกัน แต่ถ้าผู้นำในหมู่บ้านนั้นๆไม่มีศีลไม่มีธรรม บางครั้งก็อาจจะเกิดการ อิจฉาริษยาบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เช่นสมัยโบราณเมื่อผิดใจกับใคร ก็อาจจะกล่าวว่าบุคคลนั้นเป็นปอบ เป็นกระสือเที่ยวออกหากินคนในหมู่บ้านนั้นๆ ทำให้บุคคลหมู่บ้านนั้นๆเจ็บป่วย หรือทำให้บุคคลหมู่บ้านนั้นๆได้ตาย ก็จะโทษ คนนั่นคนนี้ แล้วก็หาวิธีกำจัดบุคคลนั่นให้ออกจากบ้านไป เรื่องคนที่ อิจฉาริษยาบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่ทำไม่เหมือนชาวบ้าน หรือไม่เคารพ ผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านนั่น หรือบางครั้งเขามาอาศัยอยู่เขาก็แยก ไปอยู่ต่างหาก โดยที่มิได้มีสิ่งของ มาเซ่นมาสวง หรือมาติดสินบน บุคคลที่เขาเคารพนับถือในหมู่บ้านนั้นๆ คนที่เคารพนับถือก็เลยไม่ชอบใจ หาวิธีขับไล่คนคนนั้น ให้ไปเสียจากบ้าน ถือว่าบุคคลคนนั้นไม่เข้ามาพี่นอกพี่เท่า ก็เลยหาวิธีทาง ที่จะให้ได้รับความเดือดร้อน เห็นมีกันอยู่เช่นทางภาคไหนๆก็ตาม จะมีคลิปให้ดู เรื่องบุคคลที่ ใส่ร้ายป้ายสีกัน ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยจะเชื่อ เรื่องที่เป็นเล่ห์เหลี่ยม ทำให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งนั่นเสียผลประโยชน์ มีอยู่หลายด้าน มันครอบคลุม เกี่ยวกับผลประโยชน์ทางนั้น คนที่มีวิชา เรื่องทำมาหากิน ในทางสุจริต ถ้าไม่มีพวกไม่มีพ้อง ก็จะอยู่ยาก แต่ถ้ามีวิชา มีความสัมพันธ์ มีพวกมีพ้องมาก เป็นเครือข่ายกัน ก็จะหากินได้สะดวกโดยเป็นทีมกัน เมื่อหากินเป็นทีม เรื่องสุจริต ก็จะทำให้บ้านเมืองนั้นเจริญรุ่งเรือง แต่หากินเป็นทีมในทางที่ทุจริต ก็เกิดเหตุเพศภัยให้กับสังคมได้ เพราะสังคมไหนๆถ้าหากินโดยที่ไม่สุจริต จะทำให้บ้านนั่นเมืองนั่นประเทศนั่นได้รับความวุ่นวาย ต่อไปก็จะเอาตัวไม่รอด แล้วก็จะมองเอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกัน อันนี้ก็เป็น หนทางแห่งความเสื่อม แต่ถ้าบ้านไหนเมืองไหนมีความเห็นอกเห็นใจ มีเมตตากรุณามุทิตาต่อกันและกัน แนะแนวทางกันทำมาหากิน ทำอย่างไร จะเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าได้ หมู่บ้านของเราจะอยู่เย็นเป็นสุข มีพืชพันธุ์ธัญญาหารรับประทานโดยที่มิได้อดมิได้อยาก อันนี้ก็จะมีความสุขความเจริญกันทุกทั่วหน้า ถือได้ว่าการทำมาหากินแต่ละปี จะมีความอยู่เย็นเป็นสุข ฝนฟ้าก็จะตกต้องตามฤดูกาล เมื่อถึงเดือนพฤษภาเข้ามา โดยที่ทุกคนนั้น ได้หว่านพืชพันธุ์ธัญญาหาร เพื่อเอาไว้รับประทานต่อไปในวันข้างหน้า เมื่อถึงปีก็จะทำกันอย่างนี้ ปีไหนๆจะมีแต่ความสุขความเจริญ โดยที่มิได้ อ้อนวอน ฝนฟ้าอากาศ เพราะว่าเราเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติดีต่อสิ่งแวดล้อม แล้วช่วยกันปลูกป่าให้อุดมสมบูรณ์ อันนี้ก็จะเจริญรุ่งเรือง เรื่องฝนเรื่องฟ้า พูดมา พอสมควรแก่เวลา ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอเจริญพร